หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน รักคือสายลมของความรู้สึก รักคือหัวใจที่โดนสัมผัส รักคือเรื่องราวที่ดูประหลาดมากกว่าฝันรักฉันคือเรื่องจริง จะไม่เคยต้องยอมใคร แต่ทำไมต้องยอมเธอ
อาจจะเห็นนะครับก็ช่วยแบบกรี๊ดหน่อยนะครับผม
ครับผมแหมหวานเก่งด้วยสุดยอด
เก่ง
ต่อเลยครับ
นิดนึง น้องBarbellมาแล้วไหนก็มาแล้ว เป็นไง
ตัวแทนกลุ่มเพื่อนตัวแทนกลุ่มเพื่อน
เพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ดู ถึงแม้ว่าเอาเมื่อกี้ที่ออกด้วย เป็นไงบ้าง
ก็
ตัวแทนกลุ่มเพื่อนเลย
ทุกคนเขาก็รีวิวไปหมดแล้วนะภาพมันสวยและดีมาก ก็ตอนแรกก็ขอขอบคุณทางพี่ออมนะครับที่ให้ผมได้แบบมีโอกาสส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ และถึงแม้ว่าเพื่อนๆในกลุ่มผมจะไม่มาเช่นพี่ต้นน้ำพี่เพียว แต่ถ้าขาดสองคนนั้นไปในเรื่องมันก็ไม่ตลกครับผมก็ รับรองความสนุกเฮฮากับแก๊งเพื่อนนะครับผมฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ
เราได้เช้าแล้วเนี่ย
ตากล้องหรือว่าฝ่ายทุกฝ่ายนะครับ ทีมงาน
เธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอ หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ เธอไม่ต้องคืนความรักมาให้ฉัน เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้ เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้
มะม่วงเปรี้ยว
ทำอย่างนี้พระต้องให้รางวัลแน่ๆ พระยอมหลู
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ ภาพกันนะ
ครับผม
อ่ะถัดมานะครับ Barbell เป็นยังไงอันนี้เต้นยากไหม
ก็เอาจริงๆคือผมไม่ได้ซ้อมกับพี่ๆเขาแต่ผมก็แบบดู MV บ่อยไงก็แบบเต้นได้เลย
นี่
ป๊อปปี้ผมจะขอบอกอะไรให้นะฮะ
ครับ
เพลงออกแค่1 ถึง 2 วันอ่ะ Barbell อ่ะเต้นได้แม่นกับป๊อปปี้เยอะ
โอ้โห คุณดูถูกผมแบบนี้ คุณท้าทายผมงี้ผมยอม
หากเธอเคยรักใครเธอก็คง เราได้แค่นี้เหมือนกัน
แสดงว่าซ้อมน้อยมาพอๆกันเลยผมกับคุณนะฮะอย่างที่เราบอกนะครับว่า EP แรกจะมาให้เราได้ชื่นชมกันนะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์เวลา 22:30 น.ทาง Workpoint และดูย้อนหลังกันต่อได้ตอน 5 ทุ่มครึ่ง กับทาง Mandee Work ใน YouTube นะครับ
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจ
ต้องการให้เธอได้รู้
อยู่ไม่มีสอนไม่สักครู่แค่เล็กขนาดเดียวอยู่กันได้ก็ลองดูได้คุณคิดกันไว้ไม่มีเคยทราบพูดมากแต่รู้ไหมหัวใจมันค่อนคลากอยู่นิ่งๆที่จริงอยู่เล่นกับไฟข้างในรู้ไหมผม crazy คุณมากมากคุณเราไม่ได้เซ็กซี่ไม่มีมันนี่เสียงกับผมจะนู่นจะนี่จะนั่นจะแบบว่ามันดี
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน ต้องการให้เธอได้รู้
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้